สวัสดีครับ ผมศุภธร จันทร์หลวง คุณกำลังเป็นโรคร้ายสายพันธุ์ใหม่ของนักธุรกิจเครือข่ายอยู่หรือเปล่า โรคนี้เป็นโรคติดต่อที่กำลังแพร่ระบาดกันอย่างหนักมาก ในวงการธุรกิจเครือข่ายขายตรง MLM ซึ่งในโลกของการทำธุรกิจเครือข่าย ถือว่าเป็นโรคร้ายที่น่ากลัวมากๆ เพราะไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นโรคนี้แล้ว มักจะรักษาไม่ค่อยหาย ในการทำการรักษาแต่ละครั้ง ก็จะต้องเสียเงินทองมากมายไปกับโรคนี้ และไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นโรคนี้อยู่ ก็มักจะตายไปจากธุรกิจในเวลาอีกไม่นาน อาการของนักธุรกิจเครือข่ายที่ติดโรคนี้ก็คือ จะสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทต่างๆ อย่างน้อย สามถึงสี่ บริษัท แล้วก็ไม่เคยทำเงินได้เลยแม้แต่บาทเดียว ใช่แล้วครับ มันคือโรคความหวังใหม่ หรือโรคขอเป็นต้นสายในทุกๆ บริษัทที่เข้าร่วมนั่นเอง นั่นก็คือโรค เอ็น บี ที ย่อมาจาก Next Big Thing ซึ่งเป็นโรคร้ายสายพันธุ์ใหม่ที่นักธุรกิจเครือข่ายอย่างคุณต้องระวัง ด้วยเหตุผลที่นักธุรกิจเครือข่ายเป็นโรคนี้กันเยอะ นั่นก็เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องการประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทใหม่ๆในเวลารวดเร็ว และนี่ก็คือประเด็นของผม ไม่มีความสำเร็จไหนได้มาฟรีๆ ได้มาง่ายๆ ถ้าได้มาง่ายก็มักจะไม่ยั่งยืน ความจริงก็คือว่าคนที่ทำเงินได้ในธุรกิจนี้ ก็คือคนที่ดูแลธุรกิจเหมือนกับเป็นงานประจำ เชื่อผมเถอะครับว่าคุณต้องจ่ายราคาสูง ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ เพราะนักธุรกิจเครือข่ายทั่วไป มักจะทำธุรกิจเหมือนกำลังไปเล่นพนันคาสิโน และลงเอยด้วยการหมดกระเป๋าเกลี้ยงเสมอๆและเมื่อเดินผ่านคาสิโนอีกเจ้าที่สัญญาผลตอบแทนที่มากกว่า พวกเขาเหล่านั้นก็จะกระโจนเข้าไปเล่นอีก สุดท้ายเป็นยังไงครับ ล้มเหลวไม่เป็นท่า ถ้าคุณไม่รีบจัดการกับโรคนี้ คุณจะได้รับเชื้อเหมือนกับนักธุรกิจเครือข่ายคนอื่นๆ ที่ตายออกไปจากธุรกิจนี้ทุกๆคน โรคนี้จะค่อยๆฝังตัวเข้าสู่ร่างกายของคุณ โดยมุ่งเข้าสู่สมอง และฝังลึกลงในจิตใจ จากนั้นมันจะค่อยๆฆ่าโอกาสในการประสบความสำเร็จของคุณให้หมดสิ้น น่ากลัวใช่ไหมครับ วันนี้ผมหวังว่าจะได้ช่วยรักษาอาการโรคนี้ให้กับคุณและเพื่อนๆของคุณทุกๆคนให้หายขาดได้ตลอดไป เพราะถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายแล้ว คุณจะหายขาดจากโรคนี้ตลอดไปได้อย่างแน่นอนครับ เพราะไม่ว่าบริษัทที่ดีที่สุด แผนการตลาดที่สุดยอดที่สุด สินค้าที่ดีที่สุดในจักรวาลนี้ ก็ไม่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาข้ามคืนได้ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องจดจำไว้ก็คือ มันไม่สำคัญเลยว่าคุณมีสินค้าที่ดีที่สุดในจักรวาลนี้ ถ้าลูกค้าของคุณไม่ได้คิดจะซื้อมันไว้ครั้งละหนึ่งล้านบาท คุณจะไม่มีทางได้รับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะเข้าร่วมกับบริษัทใหม่กี่บริษัทก็ตาม คุณกำลังถูกหลอกขายโดยนักการตลาดมากมายของแต่ละบริษัท เพราะพวกเขารู้ว่าจะต้องทำให้คุณมีอารมณ์ตื่นเต้นจนทนไม่ไหว ที่จะทำให้คนธรรมดาทั่วไปอย่างคุณ พยายามไปสมัครคนต่อไป หรืออาจจะสมัครผู้นำเก่งๆ เข้ามาให้พวกเขาเหล่านั้นได้อีกคนสองคน คุณตื่นหรือยังครับ มันคือการทำการตลาด และตัวคุณก็คือสินค้าของบริษัท เรามาดูวิธีที่ work กันดีกว่าครับ ลดการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแล้วมุ่งอยู่กับสิ่งเดียว ที่จะสร้างความแตกต่างให้กับความสำเร็จของคุณ โดยไม่ทำให้คุณไขว้เขว เลิกมองหาโอกาสครั้งใหญ่เหมือนนักธุรกิจเครือข่ายที่ล้มเหลวทั่วไปก่อนหน้านี้ เลิกเปรียบเทียบคำโฆษณาแข่งขันกันของบริษัทต่างๆได้แล้ว เพราะการเริ่มกับธุรกิจใหม่ไม่ได้ช่วยคุณแก้ปัญหาเดิมๆ จนฝ่าคุณจะได้เรียนรู้วิธีการที่จะ หนึ่ง สร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังของตัวเอง สอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มุ่งหวังเหล่านั้น สาม ทำการตลาดกับผู้มุ่งหวังเหล่านั้น ถ้าคุณต้องการเรียนรู้วิชาทำเงินออนไลน์เหล่านี้ และประสบความสำเร็จในบริษัทไหนก็ได้ที่คุณเข้าร่วม กูรูท่านนี้จะแสดงให้คุณดูแบบหมดเปลือกว่าทำได้ยังไง ในการเป็นนักธุรกิจออนไลน์ระดับต้นๆของประเทศ และทำรายได้เจ็ดหลักภายในระยะเวลา สามสิบห้า วันเท่านั้น รีบคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอ เพื่อเรียนรู้เทคนิคที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างยิ่งใหญ่ ในการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังของคุณเองเดี๋ยวนี้เลยครับ แล้วพบกันบนเส้นทางของความสำเร็จ สวัสดีครับ